นิจิมชสัญจรครั้งที่หนึ่ง มากันไหม
มาครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ก็ ผมแนะนำตัวนะครับ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวไม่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 เอาใหม่ เอาเอาใหม่เดี๋ยวคุณเอาก่อนเอาคุณแนะนำเขารู้จักผมอยู่แล้วไม่ต้องเอา
แล้วเขาไม่รู้จักผมเหรอ
ไม่ก็รู้จัก
เอาใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็แนะนำตัวก่อนคร่าวๆนะครับ ผมชื่อโตอัฐโกวิทชาเหมือนะครับ ก็ เป็น นิสิตรุ่นหนึ่งนะครับของมชนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยหรืออาจารย์โกของพวกเรานะครับ
พี่โตพูดอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องแนะนำตัวเลยสิครับนะครับผมเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอาจารย์ศักดิ์ชัยจินวงศ์นะครับเป็นนิสิตมชรุ่นที่หนึ่งนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสรุปโครงการที่เราไปอุดร
ครับ
นะโครงการชื่ออะไรนะพี่โต
โครงการชื่อ ต๊ะ ต่อนยอนตะลอนอุดรธานีนะครับ ก็เป็นการ โครงการที่เป็นโครงการที่คณะจัดขึ้นเป็นนิติสัญจรครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็นครั้งแรกของของคณะที่ร่วมกับทางชมรม ศิษย์เก่า ของคณะเรานะครับ ที่ออกไปพบปะ น้องๆศิษย์เก่านะครับ ที่อยู่ ในตามภูมิภาคต่างๆนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราไปดำเนินการกัน
ครับผม ในในส่วนศิษย์เก่านี่มีใครบ้างครับพี่โตบอกที่ร่วมขบวนขบวนของเราไป
ศิษย์เก่าวันนั้นที่ในส่วนของของที่ทำงานกับชมรมนะครับ มีมีผมนะครับ แล้วก็มีพี่เฟียสนะครับ แล้วก็มี พี่เกื้อนะครับ ที่ไปด้วยกันนะครับ
ในส่วนของที่ไปจากคณะนะครับเนี่ยก็จะมีคณาจารย์ไปอยู่สามท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็จะเป็น อาจารย์ดอกเตอร์ ผู้ช่วยอาจารย์ดอกเตอร์พรชัยนะครับเป็นคณบดีนะครับท่านที่สองก็ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรียกว่าด็อกเตอร์ได้นะฮะชัยนรงค์นะครับแล้วก็มีผมนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่ staff นะครับก็จะมีพี่มินิเนตนะครับแล้วก็มีพี่บลูนะครับนะที่ร่วมขบวนไปด้วยกัน
หล่อที่สุดในคณะ
นะครับ คนไหนครับ
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ที่หล่อที่สุด
กล้ามใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ
แน่นอนครับ
อุดรนะครับนะก็ ก็เป็นที่ประทับใจนะครับนะก็เรา ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับนอกจากได้ไปพบปะลูกศิษย์แล้วเนี่ยนะครับก็ได้ไม่เคยไปอุดรมาก่อนนะก็ได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับที่ตัวศิษย์เก่าที่เขาทำงานที่นู่นเนี่ยเขาเป็นไกด์พาไปนะครับนะก็ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับบรรยากาศที่ดีนะครับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะครับ
ดีนะครับที่มาถามอาจารย์นะครับเพราะถ้าถามผมนี่ ผมก็รู้แต่กลางคืนแหละครับ
กลางคืนก็แม้มันจะมืดแต่มันก็ขาวดีนะ
ครับผม
โครงการต๊ะต่อนยอนตลอนอุดรธานีเนี่ยจะเป็นโครงการแรกภายใต้โครงการใหญ่นะครับนะที่ คณะเนี่ยนะต้องการที่จะ ให้เกิดความร่วมมือกันนะครับระหว่างในส่วนของคณะแล้วก็ในส่วนของศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะครับซึ่งเพื่อต้องการที่จะหนึ่งนะครับในกระชับความสัมพันธ์นะครับระหว่างศิษย์เก่ากับในส่วนของคณะเองนะครับอันที่สองคือเป็นการกระตุ้นนะครับให้ศิษย์เก่าเนี่ยนะเกิดเกิดกิจกรรมร่วมกันนะครับนะเพราะว่าศิษย์เก่าที่จบจากมชเนี่ยนะครับนะก็ มาจากหลายภูมิภาคด้วยกันนะซึ่งนานวันอาจจะนะครับ หลงลืมกันไปหรือไม่ได้เจอหน้าค่าตากันนะอันนี้คร่าวๆถูกต้องนะครับ
ก็อาจจะเป็นด้วยระยะทางด้วย ที่ไม่ไม่สามารถเดินทางมาที่เชียงใหม่
นะครับนะ
พูดถึงพูดถึงตอนที่ตอนที่ไปก่อนนะครับตอนที่ ก็ตอนนั้นก็ตุ้มๆต่อมๆนะครับว่า น้องๆหรือเพื่อนๆที่ลงทะเบียนนะครับจะมาหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็คือว่าก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากน้องๆเป็นอย่างดีนะครับเรามีการพูดคุยกันเสวนากันถึงทิศทางแนวทางในการที่จะพัฒนา การประสานงานเครือข่ายของศิษย์เก่านะครับว่าจะดำเนินการอะไรกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็บรรยากาศสนุกสนานมากครับอยากให้อยากให้ เกิดบรรยากาศแบบนี้นะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
รู้สึกว่าเป็นกันเองดีนะครับ ก็มีทั้งรุ่นพี่ๆหลาย ๆ คน แล้วก็มีรุ่นที่ไม่ใหม่หรือว่าใหม่กลางๆเนี่ยร่วมกันเข้ามาพูดคุยกัน ก็แม้ว่าคนจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราน่าจะสร้างความเข้มแข็งของชมรมสมาคมก็หวังว่าเราจะได้ต่อยอดกันในหลาย ๆ ที่ แล้วก็ในอีสานนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราจะมีหลาย ๆ ที่อีกต่อไป
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะที่ได้มาพบกันอีกครั้งนะครับนะรวมทั้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเป็นการทำให้นะครับนะศิษย์เก่าที่ อยู่ห่างรุ่นกันมากนะครับนะบางทีบางบางคนก็เป็นรุ่นเลขตัวเดียวนะครับนะเรามาเจอน้องๆที่ รุ่นเลขสองหลักนะนะเป็นรหัสสองกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็มันเกิดการช่วยเหลือหรือแม้ว่าเกิดการมีการทำความรู้จักกัน ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะเกิดการประสานงาน ในเรื่องของเขาเรียกว่าในการช่วยเหลือกันนะครับในในในเรื่องของ ศิษย์ที่เกิดจบจากสถาบันเดียวกันนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับนะศิษย์เก่านะครับนะที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับถ้าหากว่าตัวคณะเองเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปนะครับก็อยากจะให้มาพบปะกันนะครับแล้วก็ คณะเนี่ยอยากจะรับฟังเสียงสะท้อนกลับนะครับจากศิษย์เก่านะฮะว่า ตัวคณะเนี่ยนะครับหรือตัวคณาจารย์เนี่ยเขามีสิ่งที่จะต้องพัฒนานะครับหรือว่ามีการแก้ไขยังไงนะครับนะว่า อยากให้พวกเราทราบนะครับว่าองค์กรนะครับนะจะเดินไปได้ก็ต้องอาศัยหลายส่วนนะครับทั้งในส่วนของคณาจารย์ศิษย์ปัจจุบันและที่สำคัญนะครับในส่วนของศิษย์เก่าเองนะครับก็ถือว่านะครับนะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่จะทำให้คณะเนี่ยนะพัฒนาไปอย่างที่ในทิศทางนะครับที่เราพัฒนาร่วมกันนะครับ
ถ้ามีโครงการนะครับ น่าจะเป็นนิติสัญจรครั้งที่สองนะครับ ชื่อ โครงการอะไรอีกทีนี่ก็เดี๋ยวทางคณะก็คงจะประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ